ครับเพื่อนๆ เรากำลังเดินทางครับ ลูกพี่เพิ่นบอกว่าสิพาไปดูถ้ำคนรู ถ้ำคนรูครับ แล้วก็ขึ้นไปภูธง เบิ่งบรรยากาศ ถ้ำคนรู โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง นี่ครับ เราจะไปเบิ่งถ้ำของคนรูครับ นี่ที่มา แต่ก่อนเคยมีออกข่าวว่ามีคนรูที่เขามาอยู่ โอ้ นี่ นี่บ่ กำแพงเพิ่น โอ้ นี่ นี่ เอามาเล่นเด้อ ขออนุญาตนะครับ โอ้ นี่ เพิ่น นี่คืออันเพิ่นอันเอาขี้หินมากองไว้เองนี่บ่
แม่น
โอ้ นี่ครับ เป็นที่ที่คนรูเพิ่นมาอยู่ ที่มาจากอันคนรูนี่เพิ่นมาจากไสครับพี่
บ้านเนาะ เล่าให้ฟังเลยลุงดวงบอกว่า
โอ้ <coughs> เพิ่นมาจากถิ่นอื่น
คนในบ้านได้ คนในพื้นที่ในบ้านได้
คนบ่
มักอยู่แบบสะดวก
อันนี้ครับ ร่องรอย
โอ้ เราอยู่ข้างใน
ครับ โอ้ นี่ อันนี้ธาตุเพิ่น โอ้ย สาธุเด้อ ลูกหลานมาเที่ยว
เห็นน้ำแล้วเห็น
มาเบิ่ง
บ่อน้ำแล้วเห็นแล้ว
โอ้ นี่บ่อน้ำที่เพิ่นเฮ็ดไว้
เขาก็เก็บ นี่เขาเก็บ
บ่อน้ำ
นอน
ครับ
แม่นเลาะเบิ่งเนาะเจ้านะ แม่นแล้วนี่
ร่องรอยที่เพิ่นเฮ็ดไว้ นี่ อยู่บ่อนนี้ครับ นี่ร่องรอยที่
ขออนุญาตแล้ว
เพิ่นอยู่ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ลูกหลาน ขออนุญาตมาถ่ายเบิ่งนะครับ นี่คือเรื่องเป็นตำนานเด้อครับเด้อ เป็นเรื่องเป็นตำนาน นี่ครับ โอ้ นี่ ที่เพิ่นเคยอยู่ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่ครับ ร่องรอยยังมีอยู่ ที่เพิ่นมาอยู่ นะครับ <coughs> โอ้ ร่องรอย ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขอมาถ่ายเบิ่งเด้อครับเด้อ ลูกหลาน อยากจะขออนุญาต ไปถ่ายไปเผยแพร่ ให้คนอื่นได้รับรู้เด้อครับเด้อ นี่ ข้างในครับ คนรู ที่นอนของเพิ่น นี่ครับ ทางเข้า ขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่ ก็จะมีหมอน มีผ้าห่ม มีหมวกครับ มีเสื้อผ้า ที่เพิ่นมาอยู่ใน ที่เคยมีนักข่าว เคยเข้ามาเบิ่ง มาชม มาเบิ่งครับ มาทำข่าว เรื่องคนรูครับ ผมก็ขอเป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่อยากจะเผยแผ่ในสิ่งที่เพิ่นเคยได้สร้างมาครับ ครับเด้อ ที่เพิ่นเคยอยู่ เอามาเบิ่ง ลองมาเบิ่งทาง แอ่งน้ำ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนี่แหละครับ แล้วก็จะเป็นพะลานหิน เป็นป่าครับ ครั้งแรกในชีวิตครับ ที่ได้มาชมสถานที่แห่งนี้ ที่เพิ่นเล่าลือกันมาว่ามีคนรู แล้วก็ได้มาชมแล้วครับ ผมก็อยากเอาสิ่งนี้ อยู่ในขอบเขตตำบลโพนงามครับ ทางขึ้นภูธง ครับเด้อ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่ครับ อาณาจักรเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้ นี่ครับ เราขึ้นมาข้างบนหน่อย ก็สิมีคือกันครับ ร่องรอย ร่องรอยเป็นรู นี่ครับ ร่องรอยที่เพิ่นเคยมาอยู่ มีเตา มีตะแกรงครับ มีผ้า ผ้านวม ผ้าห่ม มีขอนไม้ครับ นี่คืออีกแหล่งหนึ่งที่เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่นะครับ คนรู ขออนุญาตด้วยครับเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกขอมาถ่ายนะครับ เขาจะขึ้นมาข้างบน เป็นมุม <coughs> อันนี้ก็เป็นปล่อง จะเป็นช่องหินนะครับ เพิ่นจะขุดเข้าไปในซอก แล้วก็อยู่ในถ้ำ เฮ็ดเป็นถ้ำเลย แล้วก็เอาก้อนหินให้เป็นหลังคา นี่ร่องรอย โอ้ ก้อนหินครับ สวยงามเด้อ <coughs> นี่ครับ ลองขึ้นมาเบิ่งในมุมข้างบน พุ้นข้างบนก็มีอีก อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ที่เพิ่นสร้างกำแพง เพิ่นสร้างกำแพงมาสุดตรงนี้ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง โอ้ นี่ครับ ก็ยังมีสิ่งก่อสร้างเพิ่นอยู่ อยู่ข้างบนนี่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ อ๋อ เพิ่นเอาไม้ เอาหินมาเรียงเฮ็ดกำแพง ผมจะขออนุญาตเริ่มตรงนี้ โอ้ นี่ครับเด้อ วิว วิวสวยขนาด นี่ครับ อ้าว ครับ นี่ครับ โอ้ กำแพงหินที่เพิ่นเอามาเรียง เบิ่งครับ เรียงด้วยคน แล้วก็เรียงยาวไปพุ้น เดี๋ยวเราลองย่างไปเบิ่งว่าสิยาวส่ำใด โอ้ นี่ฝีมือเพิ่นคนเดียวเลยเด้นี่ ที่เพิ่นเรียงมาเรียงไว้ นะครับ ร่องรอยหิน นี่ หินที่เพิ่นกระแทกแล้วก็เอามาจัดเรียง โอ้ นี่ ยาวไปพุ้น โอ้ นี่ครับ พาย่างไปเบิ่ง <coughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ ยังบ่สุดครับ อีกยาวขึ้นไป ข้างบนเลย โอ้ นี่ นี่นะครับ เพื่อนๆ พาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่เลย ฝีมือของคน โอ้ ขึ้นไปยาวพุ้น อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก ค่อยๆ เล็กๆ เล็กลงไปเรื่อยๆ ครับ ร่องรอย ก็ยังเป็นก้อนหินของแบบฝีมือของคนวางไว้ โอ้ โอ้ เพิ่นคือวางยาวแท้ โอ้ สุดยอดครับ เด้อ นี่ก็จะเป็นเริ่มเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ยาวไปพุ้น นี่ครับ โอ้ นี่ร่องรอย หินเพิ่นก็จะขนจากในภูแล้วก็เอาบริเวณนี่แหละครับ โอ้ ขอเดินมาสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นร่องน้ำที่ผ่านครับ ก็อีกยาวขึ้นไปพุ้น ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ โอ้ แต่ย่างบ่สุดดอกครับ พุ้น ยาวขึ้นไปเทิงภูพุ้น โอ้ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ เดินมาได้ส่ำนี้ครับ แต่เพิ่นก็สิเฮ็ดยาวขึ้นไปพุ้นแหละ เพิ่นเฮ็ดกั้นบริเวณพื้นที่เพิ่นไว้ อ๋อ ลูกหลานได้มาชม นับว่าเป็นบุญตาครับ บุญตาอีหลี กับความพยายาม ที่เพิ่นสร้างขึ้นมานะครับ ด้วยฝีมือคน เด้อครับ ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปภูธงอีก ขึ้นไปเบิ่งวิวภูธง แล้วก็จะลงกลับบ้านเลย ครับผม ย้อนขึ้นไปเลย ขึ้นไป ย้อนขึ้นไป เออ
ย่างถ่าย ฮะ ไปย่างถ่ายแล้วลงบันได ขี่รถมันรบกวนเพิ่น ไปลงถ่าย
ครับ ทางขึ้นภูธง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เดินขึ้นภูนี่ครับ ไปดูชมวิว ชมวิวอีกบ่อนหนึ่ง ก็สวยงามครับ ได้เห็นท้องไร่ท้องนา เห็นภูเขา นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ ย่างขึ้นไปจักหน่อยหนึ่ง มื้อนี้เที่ยวม่วน ได้ชมหลายที่หลายสิ่งหลายอย่าง คุ้มค่าครับ อยากให้เพื่อนๆ ได้ชมอีก ขออนุญาตนะครับ หายใจแรง เหนื่อย โอ้ นี่ เบิ่งวิว เบิ่งวิว เนี่ย นี่พระธาตุ สาธุ ครับ มาเราก็จะเจอมุมนั่ง แล้วก็พระธาตุ ตั้งบนยอดภู เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ มาดูวิวบรรยากาศตรงนี้ ไหว้พระ ลูกขอมาถ่ายวิวเลยเด้อครับ เอา นี่ เห็นได้วิว ดูภูเขาล้อมรอบ เราจะเดินรอบๆ ไปเรื่อยๆ ครับ เห็นวิว นี่เลยครับ นี่ครับ ผมมา พามาดูนี่ หิน ธรรมดาจะเป็นไม้นะครับ แต่ อยู่บนเขา หินนี่ ไม้นี่หลาย ร้อยปี ถึงจะแข็งเป็นหินได้ นะครับ ไม่รู้ว่าหลายร้อย หรือว่าหลายพันปี นะครับ แข็งจนเป็นหิน ฟังเสียง แข็งเป็นหิน ครับ เดินดูรอบๆ ไหว้พระธาตุ ไปครับ เราไปดูวิวตรงนี้ นี่ ทางลง เดี๋ยวพาเดิน ดูระฆัง นี่ ขอให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ นี่วิว เป็นไง ครับ นี่ครับ ตอนนี้ จะพาเพื่อนๆ ค่อยๆชมวิวไปครับ ข้างหลังนี่ สวยงามมาก วิวจะได้เห็นทั่ว ครับ นะครับ วันนี้ก็ ขี่รถพาเพื่อนๆ ไปขี่รถ ชมน้ำตก ไปเที่ยวเลาะตามป่าครับ แล้วก็ ไปชม ถ้ำคนรูครับ ถ้ำคนรู แล้วก็มาชมวิว ของภูธงครับ มียอดวัดอยู่ตรง ยอดภู ยอดภูมีวัดครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกิ้งกลองด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะไป หาเที่ยวในป่านี่แหละ เขตอำเภอคำชะอีเนี่ยครับ ยังมีที่สวยๆ และก็ธรรมชาติครับ จะได้เผยแพร่ให้ เพื่อนๆได้ชม ความสวยงามของ พื้นที่เขตหมู่บ้านที่ผมอยู่ครับ บ้านโพนงาม ตำบลโพนงามอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆครับ วันนี้พักผ่อน กลับบ้าน ชมวิวไปเรื่อยๆ ก่อนกลับ ทางลง ครับ บ๊ายบาย ครับ สวยงาม ครับ วัดเขาภูธง ครับ อ้าว